สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BQ Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดไฮเปอร์คาร์ของโลก รุ่นที่สร้างตำนานและทำให้ชื่อของปากานีโด่งดังไปทั่วโลก และนี่คือการกลับมาในรูปแบบที่พิเศษยิ่งขึ้นกับ Pagani Zonda R รุ่นปี 2025 ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี สำหรับใครที่ติดตามวงการรถซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์มานาน จะรู้จักชื่อของ Zonda R เป็นอย่างดีมันไม่ใช่รถที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้งานบนถนนทั่วไป แต่ถูกออกแบบมาเพื่อสนามแข่งอย่างแท้จริง จุดประสงค์ของมันคือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพสูงสุดที่ปากานีสามารถทำได้ และในรุ่นปี 2025 นี้ทางค่ายได้ทำการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมดทั้งด้านอากาศ พลศาสตร์วัสดุ และพละกำลังของเครื่องยนต์ ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Zonda R แต่มีการปรับปรุงให้ล้ำสมัยขึ้น ตัวถังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมที่มีความแข็งแรงแต่เบามาก น้ำหนักรวมของรถลดลงไปอีกเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมและสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ด้านหลังถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มแรงกดให้รถเกาะสนามได้ดียิ่งขึ้นทุกเส้นสายถูกคิดมาเพื่ออากาศพลศาสตร์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าดิฟฟิวเซอร์หรือครีบรีดอากาศด้านข้างทุกองค์ประกอบช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็นรถแข่งเต็มรูปแบบ ไม่มีการประดับตกแต่งหรูหราเหมือนรถซูเปอร์คาร์ทั่วไป เบาะนั่งแบบ bucket ซึ่งทำจากวัสดุน้ำหนักเบา แผงคอนโซลเน้นการใช้งานจริงพร้อมหน้าจอดิจิทัลสำหรับบอกข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมด พวงมาลัยถูกออกแบบให้เหมือนพวงมาลัยรถแข่งฟอร์มูล่าวัน มีปุ่มควบคุมหลายฟังก์ชันอยู่ภายในมือของผู้ขับเพื่อปรับโหมดการขับขี่ได้ทันที สิ่งที่ปากานีให้ความสำคัญคือการลดน้ำหนักและทำให้รถตอบสนองอย่างแม่นยำที่สุด หัวใจของ Pagani Zonda R 2025 อยู่ที่เครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.0 ลิตรที่พัฒนาร่วมกับ Mercedes-AMG เครื่องยนต์รอบนี้ให้กำลังสูงสุดมากกว่า 850 แรงม้า และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาต่ำกว่า 2.7 วินาที ความเร็วสูงสุดเกินกว่า 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสุดยอดของไฮเปอร์คาร์ยุคใหม่ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์กึ่งอัตโนมัติแบบ 6 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วมาก โดยใช้เวลาเปลี่ยนเกียร์เพียงเสี้ยววินาที เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันและทรงพลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนพันธุ์แท้ซอนด้าหลงใหล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดมาจากรถแข่งระดับสูง ใช้โช้คอัพที่สามารถปรับได้หลายระดับและระบบกันสะเทือนที่ทำจากวัสดุเบาพิเศษ เบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสภาพการขับขี่ที่โหดที่สุด สิ่งเหล่านี้ทำให้ Zonda R 2025 สามารถวิ่งในสนามแข่งได้อย่างมั่นใจ เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงโดยที่ตัวรถยังคงเสถียรและหยุดได้อย่างแม่นยำทุกครั้ง แม้จะเป็นรถแข่งแต่ปากานี่ก็ยังใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อให้ผู้ขับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ภายในติดตั้งระบบ telemetry ที่บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของรถตั้งแต่ความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิไปจนถึงแรงกดอากาศข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงสมรรถนะในการขับรอบต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่นักแข่งและเจ้าของรถระดับนี้ให้ความสำคัญมาก Pagani Zonda R 2025 ผลิตขึ้นในจำนวนจำกัดมากทำให้มันเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไป แต่เป็นผลงานศิลปะบนล้อที่มีมูลค่าสูงในตลาดนักสะสม ด้วยฝีมือการประกอบที่ละเอียดทุกขั้นตอน ตัวถังและชิ้นส่วนจำนวนมากทำขึ้นด้วยมือโดยช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญของปากานี การครอบครองรถคันนี้จึงไม่ใช่แค่การมีพาหนะ แต่เป็นการถือครองชิ้นงานศิลป์ที่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วระดับโลก เมื่อมองในภาพรวม Pagani Zonda R 2025 เป็นการผสมผสานระหว่างงานดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ สมรรถนะสุดขีดและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน มันไม่ใช่รถที่ทุกคนสามารถซื้อหรือขับได้ แต่เป็นรถที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพสูงสุดของวิศวกรรมยานยนต์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการยานยนต์ทั้งโลก รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานทุกวัน แต่เพื่อพิสูจน์ว่าความฝันและความบ้าคลั่งของวิศวกรสามารถแปรเปลี่ยนเป็นความจริงได้อย่างไร วันนี้เราได้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Pagani Zonda R รุ่นปี 2025 กันแล้วหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจความพิเศษของมันมากขึ้น หากคุณชื่นชอบรีวิวลักษณะนี้และอยากติดตามรถรุ่นพิเศษและซูเปอร์คาร์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้กับช่อง BQ Car Review ของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า